อาการปวดสะโพกปวดลึกๆที่แก้มก้นหรือก้นย้อย ปวดร้าวลงขาด้านหลัง มีอาการชาถึงปลายเท้าหนักกว่านั้น ขาเริ่มอ่อนแรง อาการเหล่านี้เราเรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทค่ะ เกิดจากพฤติกรรมที่การทำงานแบบซ้ำๆเดิมๆ หรือว่านานๆ เช่น ยืนนานๆ นั่งนานๆ พบบ่อยในผู้สูงอายุหรือคนที่ขับรถระยะทางไกล หรือคนที่นั่งทำงานแล้วไม่มีเวลาออกกำลังกาย เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กล้ามเนื้อสะโพก piriformis เกิดการอักเสบ เกิดการตึงตัว และบีบรัดเส้นประสาทที่พาดผ่านมาตรงนั้นทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงขาชาและขาอ่อนแรงได้ค่ะ ท่านใดมีอาการแบบนี้ดูแลมาแล้วตั้งนานทานยามาแล้วตั้งหลายอย่าง อาการยังไม่ดีขึ้น อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะคะ วนิชาแนะนำผลิตภัณฑ์ชุดนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับท่านที่มีอาการกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทค่ะ ดีออฟฟิศดูแลระบบกล้ามเนื้อ ส่วนเอเลอร์ไทดูแลระบบเส้นประสาทค่ะ สั่งซื้อสอบถามโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า วนิชารับสายเองค่ะ วันนี้มีรีวิวของท่านที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว ได้ผลดีชัดเจน เกิดความประทับใจไปชมกันเลยค่ะ
เคยมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาค่ะ ปวดมาอยู่นานหลายปีค่ะ รักษาตัวมาหลายวิธีอาการก็ไม่ดีขึ้นสักทีค่ะ ปวดถึงขนาดเดินไม่ได้เลยนะคะ ไปนวดก็แล้ว ทานยาก็แล้วอาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ เลยได้มาเจอผลิตภัณฑ์ดีออฟฟิศกับอเลอไทคู่นี้ค่ะ ลองเปิดใจทานดูค่ะ ทานไป สิบห้า วันอาการดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทานต่อเนื่องไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวนี้อาการที่เคยปวดเคยชาไม่เป็นแล้วค่ะ ไม่ปวดแล้วค่ะ
มีอาชีพขับรถนะครับ ติดต่อกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับผมเวลาที่ผมนั่งขับรถนานๆนะครับ อาการที่ตามมาก็คือจะมีอาการปวดสะโพกนะครับผมแล้วก็มีอาการชาที่ขานะครับ เวลาที่เราขับรถเวลานานๆติดกันหลายชั่วโมงเนี่ยเวลาจอดจะเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทำภารกิจอะไรเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะลงจากรถแล้วเดินได้เลยนะครับ เราต้องมายืนสัก สองสาม นาทีก่อนถึงจะเดินได้เป็นปกตินะครับ ผมมันเป็นการที่ทรมานมากเลยนะครับ ผมก็มีคนแนะนำให้ผมมาทานนะครับ ตัวอะเลอไทนะครับ แล้วก็ดีออฟฟิศนะครับผมผมก็ลองทานดูนะครับ อาการที่ปวดสะโพกนะครับ เวลานั่งขับรถนานๆก็ดีขึ้นนะครับ อาการชาที่ขาก็รู้สึกว่ามันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ผมแทบจะหายไปเลยนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะครับ ใครที่มีอาการเหมือนผมนะครับ ขับรถนานๆแล้วมีอาการปวดสะโพกแล้วก็มีอาการชาร้าวลงขาผมแนะนำชุดนี้เลยนะครับ
เคยมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขา อาการนี้นะคะมันทรมานมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นมานานแล้ว แล้วก็เวลาเราที่เรานั่งเนี่ยขณะเรานั่ง เราต้องนั่งคอยตะแคงก้นนะคะ เพราะว่านั่งเต็มก้นไม่ได้มันเจ็บ เวลาที่เรานอนเนี่ยเราจะเราจะตะแคงตัวเนี่ย เวลาที่เราจะพลิก เราก็ต้องค่อยๆพลิก เพราะว่ามันเจ็บ ขณะที่เราลงรถอ่ะต้องทำการยืดขาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเดินได้ณขณะนั้นต้องยืดก่อนเพื่อที่จะบริหารขาแล้วจะได้เดินต่อได้อาการนี้นะคะ ไปหาหมอมาหลายที่ไปนวด ก็ได้ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้ปวด ยามันหมดฤทธิ์แล้วอ่ะเราก็จะกลับมาเจ็บแล้วก็ปวดอีกอะค่ะ ได้มาเจอผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะ ทานไป สิบห้า วัน การปวดอาการชาเบาลง เมื่อทานต่อเนื่องครบประมาณ สามสิบ วันเนี่ย อาการปวดอาการชาไม่มีแล้ว อยากให้เพื่อนๆหรือทุกคนที่มีอาการเหล่านี้ได้ทานผลิตภัณฑ์สองตัวนี้มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายมาก การที่เราไปเสียเงินด้วยราคาถูกๆ แล้วอาการปวดเนี้ยมันยังอยู่คงเดิม หายไปแค่ สองสาม วันน่ะ มันไม่คุ้มค่ะ เพราะว่ามันทรมานมากๆค่ะ